รถสวยๆ บ้านสวยๆ คู่กับหลังคาสวยๆ นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมช่างปอง Papa Roof นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการบุราสิริบางนานะครับ อันนี้นะครับเรามาดูหลังคาแบบ Luxury นะครับ คู่กับบ้านสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เอาไว้กันแดดกันฝนให้กับรถสวยๆ แบบนี้กันเลยนะครับสำหรับหลังคาหลังนี้ครับหน้ากว้างๆกันเลยนะครับแปดเมตรหกสิบกันเลยทีเดียวอ่ะเราลงเสากันไว้ด้านซ้ายและขวานะครับ รับเสาเป็นสองเสานะครับ ซึ่งเสาอันนี้ครับเป็นเสาสี่คูณสองเรียงห้าต้นอย่างนี้นะครับ ก็จะรับน้ำหนักหลังคาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กับโครงหลังคาที่เหมาะสำหรับกับรถสามจอดแบบนี้นะครับในส่วนของฐานรากเนี่ยเราลงเข็มไมโครพายเอาไว้เนาะซึ่งเข็มไมโครพายนะครับของเราก็ลงกันไว้กันถึงดินดานเลย แล้วก็ตอกโบเขานะครับ เรื่องการทรุดตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเข็มไมโครพายเราต้นหนึ่งเนี่ยครับผมรับน้ำหนัก safe load ได้ สิบห้า ตันนะครับอ้อตอนนี้เป็นเข็ม ไอ สิบแปด เนาะก็รับ safe load ได้ถึง สิบห้า ตันเลยทีเดียวนะครับสองต้นแล้วก็รับ safe load ได้ถึง สามสิบ ตันเลยนะครับในส่วนของหลังคาเนี่ยหลังคาอย่างเงี้ยครับน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ประมาณนะครับประมาณตันหนึ่งประมาณนั้นเองนะครับผมก็เหลือๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่าในส่วนของ เฟรมหลังคานะครับเฟรมหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาโครงเหล็กแบบสามชั้นเนาะเพราะว่าหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแบบหน้ากว้างและเราลงเสาแค่สองฝั่งเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโครงเหล็กเราจะเป็นกล่องสี่กล่องหกและก็กล่องสี่นะครับเพื่อที่ว่าเฟรมด้านหน้าเนี่ยจะได้ไม่ตกท้องช้างนะครับแล้วเหล็กเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กมก สามจุดสอง ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็แข็งแรงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แผ่นไวนิลเนี่ยด้านบนเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นไวนิล ของ วี จี รุ่น Snow Roof นะครับหนาหกมิลเนาะซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยก็กันเสียงกันความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าแผ่นของไวนิลเนี่ยเขาเป็น ยู พี วี ซี เขาก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องตรงนี้ค่อนข้างเด่นเลยนะครับในส่วนของฝ้าระแนงเนี่ยเราตีเป็นฝ้าระแนงลายไม้สีอ่อนนะครับอันนี้เป็นแผ่นเมทัลชีทลอนผนังนะครับสองหกศูนย์เป็นสีลายไม้สีอ่อนแบบนี้เลยแล้วก็มีไฟริบบิ้นนะครับเป็นไฟริบบิ้นแสงส้มนะครับอันนี้ไฟริบบิ้นแสงส้มก็จะช่วยขับสีของแผ่นเมทัลชีทให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้ก็ยิ่งดูโมเดิร์นกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟริบบิ้นเนี่ยครับเราก็ได้ทำสวิตช์เอาไว้หนึ่งดับนะครับซึ่งไฟตรงนี้เราสามารถเปิดปิดแยกกับไฟในบ้านได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดปิดให้ดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราปิดไฟปุ๊บนี่นะครับพอเราเปิดไฟ นี่อย่างนี้เลยนะครับก็ จะโดดเด่นสวยงามกันเลยนะครับแบบนี้เลยในส่วนของรางน้ำนะครับรางน้ำเนี่ยเราซ่อนกันไว้กันอยู่ในโครงเลยนะครับซึ่งรางน้ำเนี่ยเราใช้รางน้ำท้องพิเศษให้เลยนะครับเพราะว่าหน้ากว้างแบบนี้เราต้องใช้รางน้ำที่มีการจุน้ำได้เยอะนะครับซึ่งเราใช้รางน้ำถึงสิบสองนิ้วนะครับหรือสามสิบเซนติเมตรนะครับตรงนี้สามารถจุปริมาณน้ำได้เยอะมากเลยนะครับแล้วเราก็มีท่อช่วยกันลงทั้งซ้ายและก็ทางขวาเนาะเพราะว่าตรงนี้จะได้ช่วยกันระบายน้ำด้วยนะครับอ่าส่วนด้านบนเนี่ยเรามีตะแกรงกันใบไม้ซึ่งตะแกรงกันใบไม้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของใบไม้ที่จะตกลงมาบนหลังคานะครับหรือแม้กระทั่งพวกฟางของรังนกหรืออะไรพวกนี้ที่จะตกลงมาอุดตันในท่อก็สามารถกันได้นะครับตรงนี้อ่ะก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวนะครับว่าน้ำจะล้นรางหรือยังไงพวกนี้เนาะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานหลังคาสวยๆแจ่มๆแบบนี้โดยช่างปอง Papa Roof นะครับก็ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้งานหลังคาที่ดูสวยงาม Luxury แบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ช่างปองนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ นะครับหรือ add ไปที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับช่างปองยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเชี่ยวชาญจริงนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งงานนะครับรับประกันนานต้องช่างปองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม